บัวขาวบุกปารีสลุ้นมวยไทยไป olympic มวยไทย หรือที่เรียกกันว่า Thai boxing กำลังถูกนำเสนอเป็นกีฬาสาธิตในกรุงปารีสปีนี้ มีการจัดแสดงมวยไทยข้างงาน olympic กีฬานี้มีอายุมากกว่าพันปี และหวังที่จะดึงดูดแฟนรุ่นใหม่ๆ รัฐบาลไทยกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อยกระดับมวยไทย จากสถานะที่เป็นเพียงที่รู้จักกันในประเทศ ให้เป็นกีฬาที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก การแสดงในปารีสครั้งนี้ทำให้คนที่เข้าร่วมงาน ได้รู้สึกถึงความน่าสนใจของมวยไทยจริงๆ คลิปต้นเรื่องของเรามาจากสำนักข่าว ซี เอ็น เอ ที่ได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวนี้กัน มวยไทยได้สืบทอดกันมาหลายรุ่น แต่ถึงแม้จะมีหลักฐานที่ลึกซึ้งทางวัฒนธรรม กีฬานี้ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ในการแข่งกีฬา olympic ปารีสเกมหนนี้ มวยไทยได้รับเชิญให้เป็นกีฬาสาธิต โดยสหพันธ์มวยไทยนาชาติ ก็ได้นำมวยไทยไปแสดงให้ชาวต่างชาติ ให้ได้รับชม บัวขาวก็ได้เข้าร่วมในการแสดงในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน บัวขาวได้มาโชว์การไหว้ครูที่เป็นเอกลักษณ์ของมวยไทย มาโชว์การฝึกซ้อม ลงนวมของมวยไทยให้ชาวต่างชาติได้รับชม บัวขาวได้เรียกเสียงชื่นชม สร้างความประทับใจได้เป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้บัวขาวได้ให้สัมภาษณ์ถึงโอกาสของมวยไทย ในการก้าวไปให้ถึง olympic ไว้ว่า มวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้หรือกีฬา แต่มันคือวัฒนธรรม คือชีวิตของคนไทย การที่มวยไทยจะก้าวไปสู่ระดับสากล และอาจได้เข้าร่วมใน olympic ซึ่งเป็นกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลก นับเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยนักมวยไทยเท่านั้น แต่ต้องรวมนักมวยไทยซึ่งเป็นต่างชาติจากทั่วโลกอีกด้วย นี่จะเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ก็ต้องระวังไม่ให้สูญเสียเอกลักษณ์ของเราครับ การปรับเปลี่ยนบางอย่างเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้เราก้าวสู่ระดับโลก แต่ก็ต้องคงความเป็นมวยไทยเอาไว้ให้ได้ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนไปตามกฎสากลทั้งหมด ในประเทศไทย หัวใจของมวยไทยอยู่ในยิมท้องถิ่นที่เด็กๆฝึกซ้อม ไม่ใช่เพียงเพื่อการแข่งขัน แต่เพื่อสืบทอด และรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของมวยไทย ซึ่งครูมวยไทยมักจะไม่ได้แค่สอนให้เด็กๆ รู้จักการต่อสู้ แต่ยังสอนพวกเขาให้รู้จักวินัย ความเคารพ และการรักษาขนบธรรมเนียม ที่เราได้รับการถ่ายทอดมา การฝึกซ้อมในท้องถิ่นของประเทศไทย ที่ซึ่งนักมวยรุ่นใหม่ ถูกฝึกฝน อธิบายถึงความท้าทาย ที่พวกเขาต้องเผชิญเช่นทรัพยากรที่จำกัด และการรักษาคุณค่าแบบดั้งเดิม ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคม นอกจากบัวขาวแล้ว คลิปยังได้นำเสนอความเห็น จากผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬามวยไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ ผู้แทนจากสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ ที่กล่าวถึงความพยายามในการปรับปรุงกฎระเบียบ และมาตรฐานของมวยไทย ให้สามารถเข้ากับกติกาสากลได้ เขากล่าวว่าการนำมวยไทยเข้าสู่ olympic เป็นเป้าหมายที่เราทำงานกันอย่างหนักมาหลายปี แต่สิ่งที่เราต้องระวังคือ การคงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทย แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อให้เข้ากับมาตรฐานสากล แต่เราจะไม่ยอมสูญเสียจิตวิญญาณ และความเป็นไทยในกีฬานี้ ซึ่งสอดคล้องกับปัญหาที่ถูกนำเสนอในคลิปดั้งเดิม เช่นปัญหาการขาดแคลนงบประมาณ การไม่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และความท้าทายด้านวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น เมื่อต้องพยายามทำให้กีฬานี้เข้าถึงได้มากขึ้น ต่อไปเราจะมาชมความคิดเห็นของคนดูกันว่า พวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร หลังจากได้ชมคลิปนี้ มาที่ความคิดเห็นแรกกันเลย ฉันเคยฝึกซ้อมที่ยิมของบัวขาวที่ประเทศไทย และดีใจมากที่เขามาที่ปารีส หวังว่ามวยไทยจะได้เป็นส่วนหนึ่งของ olympic ในอนาคต ความคิดเห็นถัดมา คนเหล่านี้ไม่รู้ว่ากำลังมองใครอยู่ ผู้ชายคนนี้คือตำนาน ความคิดเห็นถัดมา ฉันมาจากพม่าและรักมวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้แบบโบราณ การได้เห็นมวยไทยใน olympic จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ความคิดเห็นถัดมา มวยไทยไม่ได้มีไว้สำหรับคนไทยเท่านั้น แต่มีไว้สำหรับทุกคน ความคิดเห็นถัดมา ภูมิใจในความเป็นไทย ความหวังอันยิ่งใหญ่ของฉัน ที่จะได้เห็นมวยไทย และเซปักตะกร้อ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใน olympic เช่นเทควันโดและยูโด พวกเขาเสมือนกับเป็นสมบัติของมนุษยชาติทั้งหมด ความคิดเห็นถัดมา ถ้ามวยไทยได้ไป olympic คาดได้เลยว่าจะเจอผมที่นั่น ความคิดเห็นถัดมา มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของประเทศไทย ความคิดเห็นถัดมา เขาเป็นทูตที่ยอดเยี่ยมสำหรับกีฬาของเรา ฉันตั้งตารอวันที่กีฬาดังกล่าวจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันกีฬา olympic ความคิดเห็นถัดมาครับ คุณสามารถชมการต่อสู้มวยไทยที่ดีและยอดเยี่ยม ได้ที่สนามมวยลุมพินีในกรุงเทพ ความคิดเห็นถัดมาครับ หากไม่สามารถรักษาประเพณีได้ ก็อย่าปล่อยให้กฎเกณฑ์ระหว่างประเทศมาควบคุมมวยไทย ความคิดเห็นถัดมา บัวขาวกับภาพวิดีโออันยอดเยี่ยม ฉันหวังว่าคุณจะสามารถนำกีฬาดังกล่าวเข้าสู่การแข่งขันกีฬา olympic ได้ ขอให้โชคดี ความคิดเห็นถัดมา มวยไทยดังทั่วทุกมุมโลก ความคิดเห็นถัดมา พวกเขายอมให้เบรกแดนซ์เข้า olympic แต่มวยไทยไม่ได้ ความคิดเห็นถัดมาครับ บ้าไปแล้ว ฉันคิดเมื่อวันก่อนว่า มันเป็นเรื่องบ้าที่มวยไทยไม่อยู่ใน olympic ในเมื่อพวกเขามีอะไรอย่างเบรกแดนซ์และเล่นสเก็ตบอร์ด ความคิดเห็นถัดมาครับ บัวขาวเป็นตัวแทนมวยไทยในต่างประเทศอีกครั้ง ความคิดเห็นถัดมาครับ มวยไทยเพื่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของพวกเราทุกคน รวมทั้งตะกร้อในฐานะคนไทย ขอให้งานนี้ไป olympic ด้วยกัน เราคืออาเซียน ความคิดเห็นถัดมาครับ มวยไทยอยู่ในฝรั่งเศสมานานหลายทศวรรษ ความคิดเห็นถัดมา ถ้ามวยไทยกลายเป็นกีฬา olympic มันคงจะน่าทึ่งมากแต่ก็น่าสนใจจริงๆว่าพวกเขาจะปรับใช้กฎกติกาอย่างไร ซึ่งอาจใส่อุปกรณ์สวมศีรษะเหมือนที่ฉันเห็นในการสาธิต รวมถึงกฎและข้อจำกัดเพิ่มเติม ซึ่งฉันไม่ชอบ และนั่นจะเป็นมวยไทยอีกต่อไปหรือไม่ การนำความทันสมัยมาใช้หรือคงไว้ซึ่งมวยไทยแบบดั้งเดิม ฉันหวังว่าพวกเขาจะคงไว้ซึ่งมวยไทยแบบดั้งเดิม โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น การกอดและการเตะกวาดลาน โดยไม่มีอุปกรณ์สวมศีรษะ รวมทั้ง การเต้นรำที่จุดเริ่มต้นสามารถเอาออกได้ ซึ่งได้มีผู้มาตอบกลับความเห็นนี้ที่ได้มองว่า ช่วงต้นเป็นเพียงการเต้นรำ โดยท่านนี้ได้มาตอบกลับว่า การเต้นรำของมวยไทย ไม่ใช่แค่การเต้นรำเท่านั้น มันเป็นการอุ่นเครื่อง ท่านต่อมาก็ได้มาตอบว่า มันเป็นมากกว่าการวอร์มอัพ โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นพิธีกรรม ที่ให้ความเคารพต่อศิลป์ศิลปะ และผู้คนที่สร้างมันขึ้นมา แต่ประเด็นคือการตัดสินประสิทธิภาพของนักสู้ในกีฬา ไม่ใช่การเต้นรำ ฉันกำลังคิดอยู่อาจใช้เวลานานเกินไปกว่าจะยอมให้นักสู้ทุกคนทำได้ และนักสู้บางคนที่คิดว่าพวกเขาจะมาจากหลายประเทศก็พร้อมที่จะต่อสู้เท่านั้น ด้วยความเคารพต่อกีฬา ฉันแค่อยากเอ เห็นนักสู้ต่อสู้กัน ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันหวังว่ามันจะไม่เพิ่มเข้ามาใน olympic จะทำให้ชื่อของมวยไทยต้องมัวหมอง เหมือนกับที่ทำกับเทควันโด คาราเต้ และยูโด ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้ามวยอยู่ใน olympic มวยไทยก็ควรจะอยู่ในนั้นด้วย แม้ว่าจะต้องจำกัดกฎเกณฑ์มากมายก็ตาม ความคิดเห็นถัดมาครับ การต่อสู้โดยไม่ใช้เข่าและข้อศอกนั้นน่าเบื่อมาก ความคิดเห็นถัดมาครับ พวกเขาไม่ควรเพิ่มเข้าไป พวกเขาจะสังหารหมู่กีฬา เหมือนที่พวกเขาทำกับคาราเต้ เทควันโด และยูโด ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันเคารพมัน แต่จริงๆ แล้วฉันคิดว่า olympic จะทำให้มวยไทย เสียหายมันทำลายกีฬามากเลยนะ ได้มีคนมาตอบกลับความเห็นนี้ไว้ว่า จะมีข้อจำกัดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมวยไทย ใน olympic โดยเฉพาะนักมวยจะไม่ได้รับอนุญาต ให้แสดงรำพื้นเมือง หรือการไหว้ครูอีกต่อไป นอกจากนี้นักมวยจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันศีรษะ และอุปกรณ์นิรภัย ซึ่งอาจส่งผลต่อความคล่องตัวในการเคลื่อนไหว และทำให้นักกีฬาหงุดหงิดมากขึ้น ท่านต่อมาได้ตอบกลับว่า ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าเฮดการ์ดและถุงมือทำให้การต่อยแย่ลงจริงๆ พวกเขารวมไว้เพียงเพราะมันทำให้กีฬาคอมแบทลดความดุของมัน เพราะลดการฉีกขาดของใบหน้า ความคิดเห็นถัดมาครับ ไม่ต้องไป olympic สำหรับฉันการแข่งขันกีฬา olympic เป็นเรื่องแปลก กีฬาอเมริกันหรือยุโรปไม่จำเป็นต้องมีอายุถึงร้อยปีจึงจะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา olympic ได้ แต่สำหรับชาวเอเชียที่มีผู้เล่นหลายล้านคน ขอเข้าร่วมมานานหลายทศวรรษ ก็ยังไม่ได้ไป แถมมีการลอกเลียนกีฬาอันนี้อีก ทอง olympic เหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬา olympic ไม่ใช่สำหรับฉัน ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Go Comments เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ